ดีครับวันนี้ชิกะคุงวันนี้มา cast เกมนะครับ เอ่อ Steven Universe Roblox นะครับ เป็นแบบ ทรี ดี นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอ่ะจะมาเออ cast กันนะครับ เออเออเอาเอาสังเกตว่าเพลงเนี่ยช่างไพเราะ อะไรอะ อะไรนั่นน่ะ เฮ้ยนายรู้เปล่ามันคืออะไรอะ อ๋อที่นี่คือแผ่นวาร์ปเลยนะ ถ้านายเหยียบมันเนี่ยนายก็จะวาร์ปหายไป โอ้หายไปได้ด้วยเนี่ย ไหนลองดูสิมีโหมดนะครับ เอาพาส โผล่เอา เอาอะไรไม่รู้นะครับ เออเออเอาไว้ตรงกลางก็แล้วกัน กดอะไรอ่ะ เอา เอาไม่ใช่เหรอ กดตัว M ใช่ป่ะ อ๋อ กด M เพื่อวาร์ปเนาะ ชึบ ถูกป่ะ ถูกป่ะ อ๋อ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อุ้ย เป็นตัวละครหลายตัวเลยอะ เป็นตัวละครจากหนังในในเรื่องสตีเวนนะครับ ใครที่เคยดูอยู่เนี่ยก็อาจจะรู้ทุกตัวหมดเลยครับ อยากเป็นใครดีอะ อ๋อ รู้แล้ว เอานี้ก็ได้ เอา ที่จริงนะครับ เราแค่ไปเดินชนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนรูป โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย หน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ เหมือน Slender Man เลย โอ้ ไม่มี ไม่มีหน้าตา เอ้ย ไปไหนอะ ไปด้วย นี่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แหลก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  ไปด้วยคน เอา ไปด้วย What เดี๋ยว โอ้โห มา วับ เกมมันแหลกอะ อะไรเนี่ย ให้มันละ <laughs> กด L อ๋อ ถ้าอยู่นี่ให้กด L หรือเปล่า อ๋อ ถ้าเราอยู่นี่ให้กด L นะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ที่ ถ้าเราอยู่ที่เนี่ย ถ้าจะไปที่ชุดห้องแต่งอะ ต้องกดตัว M เนาะ แล้วทำไมเขาไม่มีแบบเดี่ยวให้เลยนะ แล้วนั่นมันอะไรอะ อะไรอะ เข้าได้ปะ ดูเหมือนตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะ มันคืออะไรอะ เดี๋ยวเรากด teleport สิ teleport โอ้โห นี่พาเรามาถึงนี่เลยเหรอ โอ้ ที่นี่ไหนอะ อ๋อ ชายหาด ที่นี่ชายหาดนะ คือว่าเรื่องนี้เคยดูมาแล้ว เลยรู้สถานที่นิดหน่อย โอ้ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย หวัดดี เรากลับมาแล้ว เปิดห้องได้เปล่า <laughs> เกมเนี้ย ถ้า ถ้าเป็นของจริงอาจจะเปิดห้อง เอ้ย เปิดได้ด้วย อะไรอะ มีห้องของเขาด้วยเหรอ เฮ้ย เราเข้าห้องนี้ดีกว่า อยากเข้าอ่ะ เปิด อือ ซาวนี่สวยมาก โอ้โห วาร์ปมาได้เลยเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นห้องเมฆนะครับ ก็จะมี ก็จะมีอะไรหลายอย่างเลย โอ้ ไม่มีอะไรเลยดีกว่า <laughs> กลับกัน กลับ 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 กลับยังไงอะ กลับไงอะ ไปห้องอื่นดูได้ไหมอะ อืม เบ บู บู บูดิ บู บูรี บูรีลิงรูมเหรอ อยู่ห้องอะไรอะ ลงไปได้ปะ ไม่ไปไม่ได้ด้วย เดี๋ยว เราก็มีรับถอยหลังด้วย อ๋อ อันนี้คือห้องเผาเนาะ ห้องเผาก็ไม่มีอะไรมาก นี่อะไรอะ เข้าแล้วก็ไม่โดนอะไร เราไปห้องอื่นดีกว่า ออกดีกว่า ออก ออก ไม่ค่อยชอบเลยอะ ออกดีกว่า กลับมาแล้ว อะไรกันเนี่ย อะไรอะ Sky and
นี่พวกเป็นไงบ้างเล่นเกม
อืม
แคสเกมสนุกไหม
เพราะทีที่ขัด เราไปห้องดีกว่า อะไรอะ ห้องอะไรอะ ไม่เคยมาเลยอะ ที่ไหนอะ โอ้ โอ้ย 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 อะไรอะ นี่ห้องอะไรอะ ห้องอะไรอะ ไม่รู้เนี่ย ห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปที่อื่นดีกว่า โอ้ย แล้วกระโดดมาไม่ตายด้วย มีที่อื่นด้วยนะ อะไรอะ ไปดูเราไปดู โอ้ เออ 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 อย่าบอกนะ อ๋อ ไปที่อื่นกันดีกว่า อ๋อ นี่คือสวน สวนรกเนาะ เราไปที่อื่นดูสิ นี่คือป่า สุดท้ายนี่คืออะไรอะ อะไรอะ นี่คือห้องอะไรอะ คุ้นๆนะที่เนี่ย อะไรอะ ไม่รู้เลยคืออะไร ช่างเหอะเราไปที่อื่นกัน วิตอนนี้กำลังจะนับถึง วิเสียงเพลงเพราะมากเลยตอนนี้ เราว่าไปที่อื่นกันดีกว่า กลับไปที่เดิมดีกว่าดีป่ะ ดีเนาะกลับไปที่เดิมดีกว่า กลับไปที่ป้อมแล้วกัน โอเคกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว อ้าวทำไมมีเราสองคนเลยเนี่ย อ๋อ โอ้ โหเราดู โอ้เหยียบหัวเขาด้วยโอ้โหคนไทยไม่เล่นหัว ไปที่อื่นได้ป่ะเนี่ย อ๋อนั่นคือเกาะที่เราที่เราไปเมื่อกี้นะ teleport ไปได้ไหนอีกอะ อ๋อไอ teleport นี่คือ โอ้โห แล้วไอ้เลขที่คืออะไรอ่ะ อันนี้เราไม่รู้นะคะว่าไอ้เลขที่มันนับถอยหลังอยู่เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวจะลองไปตรงนั้นดูนะครับว่าข้างหลังนั้นนะมีอะไรนะ มีอะไรเนี่ยไหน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 ลองเดินไปสิ วิตอนนี้นับเจ็ดหก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรอะ เดี๋ยวนะฝนตก เอ้ยกลับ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  โอ้ยกลัว เอ้ยโอ้โหทำได้ไงอ่ะอุ้ย เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยทำปีกอ่ะได้ไงอ่ะ เดี๋ยวแล้วทำยังไงอ่ะ โอ้ยแจ๋วอ่ะ อ๋อ อยู่นี่หมดเลยนั่งได้ด้วย อะไรอ่ะ โอ้ จะนั่งก็คือนั่ง นี่อะไรอ่ะ โอ้นี่คือโล่เนาะโล่ป้องกัน แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่โอ้โห มีโล่ด้วย เลเหรอคืออะไรอ่ะ โอ้ ว่านอน คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะโล่เลยเหรอ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอพักไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปที่พักสองโอเคป่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายจุ๊บ ลาก่อนทุกคน